ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บทเรียนออนไลน์ วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยครูจินพรนวลนุชค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนและทบทวนมาตราแม่เกยต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด
เรื่องคุณยายของน้องเฟย คุณยายของน้องเฟยเป็นคนเฉยๆ แต่ไม่ใช่คนเชย คุณยายชอบปลูกต้นรำเพย มีดอกสวยๆ ไว้ทำสร้อยคอ ปลูกต้นใบเตยมีกลิ่นหอม คุณยายชอบทำขนมหลายอย่าง ขนมที่คุณยายทำมีขนมถ้วย ขนมกล้วย ขนมบัวลอย ขนมปุยฝ้าย ขนมเฉาก๊วย ขนมของคุณยายอร่อยอร่อยจริงๆ คุณยายของน้องเฟยทำขนมเก่งที่สุดเลย วันนี้ตอนสายๆ คุณยายชวนน้องเฟยไปตลาด คุณยายจะหาของมาทำขนมนมเนยไว้ขาย แต่ตลาดวายเสียก่อน น้องเฟยเงยหน้าดูคุณยาย เห็นคุณยายทำหน้าหงอยๆ เพราะไม่ได้ของมาทำขนมนมเนย น้องเฟยเลยชวนยายไปเที่ยวบนดอยเสียเลย คำในมาตราแม่เกยคืออะไรคะเด็กๆ คำในมาตราแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่าเคยเป็นคำกริยาเพื่อบอกว่าได้ทำกริยานั้นมาแล้ว เช่นเคยดูคือได้ดูมาแล้ว เคยที่เป็นชื่อสัตว์ทะเล เช่นเคยตาดำ คำว่าเชยหมายถึงโบราณไม่ทันสมัย เฉ่ม เช่นแต่งตัวเชย หรือเชยที่แปลว่าจับหรือช้อนขึ้นเบาๆด้วยความรักใคร่เอ็นดู เช่นเชยคาง ถ้วยหมายถึงภาชนะก้นลึกสำหรับใส่น้ำหรือของบริโภคมีหลายขนาด เช่นถ้วยน้ำชา ถ้วยน้ำจิ้ม หรือถ้วยที่แปลว่าชื่อขนมชนิดหนึ่งทำด้วยแป้งข้าวเจ้า กะทิ น้ำตาลปึก แล้วหยอดหน้าด้วยหัวกะทิที่ผสมแป้งข้าวเจ้า ใส่ถ้วยตะไลนึ่ง เรียกเต็มๆว่าขนมถ้วยตะไล คำว่าสร้อยหมายถึงเครื่องประดับที่ทำเป็นเส้นเป็นสาย เราเรียกว่าสร้อยคอ สร้อยข้อมือ และสายสร้อย หรือสร้อยที่แปลว่าขนคอสัตว์ เช่นสร้อยคอนก สร้อยคอสิงโต หรือสร้อยที่แปลว่าโศกเศร้า เฉาก๊วยหมายถึงชื่อขนมชนิดหนึ่งมีสีดำทำจากเมือกของพันไม้ชนิดหนึ่งที่ได้จากการต้มเคี่ยวผสมกับแป้งเมื่อทิ้งไว้จนเย็นจะคล้ายวุ้นนำมากินกับน้ำหวานหรือน้ำตาลทรายแดงและน้ำแข็ง รำเพยคือชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งมีดอกสีเหลืองส้มหรือขาวออกเป็นช่อที่ปลายกิ่งผลรูปสี่เหลี่ยมค่อนข้างกลมมีพิษทุกส่วนของต้นมีน้ำยางสีขาวเป็นพิษ
มาตราแม่เกย คือ คำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว เช่น ใบเตย สายสร้อย ช่วยเหลือ กระต่าย ถ้อยคำ ระเหย เฉยเมย รอยประ มีชัย หอยลาย อันตราย ซ้ายขวา ข้อสังเกต คำที่ประสมด้วยสระเอีย ไม่ใช่คำในมาตราแม่เกย เช่น เสีย เรียก เพียง เนียน เปลี่ยน ต่อไปเดี๋ยวเรามาทายปริศนาคำทายกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ ข้อ 1 อะไรเอ่ย ชื่อว่าไฟ แต่ไม่มีควัน ช่วยกันหาคำตอบนะคะ ว่าข้อนี้จะตอบว่าอะไร คำตอบคือ ไฟฉายนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันหรือเปล่า ข้อ 2 อะไรเอ่ย ตรงข้ามกับคำว่าขี้เหร่ ช่วยหาคำตอบนะคะ คำตอบคือ สวยค่ะ ตอบถูกไหมคะ ข้อ 3 ขนมอะไร ชื่อเหมือนบัวที่ไม่รู้จักจม เด็กๆเคยทานไหมคะ คำตอบคือ บัวลอยค่ะ ข้อ 4 ต้นอะไรเอ่ย ชื่อต้นกับใบเรียกต่างกัน ต้นอะไรนะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ คำตอบคือต้นกล้วยนั่นเองค่ะ ข้อ 5 จังหวัดอะไรเอ่ย ชื่อเรียกไม่มีใครไปถึง จังหวัดอะไรนะ คำตอบคือ จังหวัดเลยค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ เรามาช่วยสรุปมาตราแม่เกยค่ะ มาตราแม่เกยคือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เช่น ชมเชย ระเหย ละลาย ร่ำรวย สบาย นิยาย ทราย
แม่เกย คำที่มียอยักษ์สะกด จากครั้งที่แล้วแบบฝึกหัดของคุณครู มีการทำคำตรงข้าม เด็กๆเติมคำตรงข้ามได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาทบทวนคำตรงข้ามพร้อมกันนะคะ คำตรงข้ามหมายถึง คำที่มีความหมายตรงข้ามกันหรือขัดแย้งกัน คำตรงข้ามที่ใช้ยอยักษ์เป็นตัวสะกดมีอะไรบ้าง มาดูนะคะ ซื้อ ตรงข้ามกับ ขาย คว่ำ ตรงข้ามกับ หงาย กลืน ตรงข้ามกับ คาย มาก ตรงข้ามกับ น้อย ยากจน ตรงข้ามกับ ร่ำรวย ลำบาก ตรงข้ามกับ สบาย ผู้หญิง ตรงข้ามกับ ผู้ชาย ช้างพัง ตรงข้ามกับ ช้างพลาย ทีนี้เด็กๆมาดูความหมายของช้างนะคะ ช้างพังหมายถึง ช้างตัวเมีย ช้างพลายหมายถึง ช้างตัวผู้ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราได้ทบทวนมาตราแม่เกยไปอีกครั้งแล้ว เด็กๆเรียนรู้และรู้จักคำมากขึ้นแล้วนะคะ การบ้านวันนี้ให้นักเรียนเปิดเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ 24 นะคะ ต่อจากครั้งที่แล้วด้านล่าง ให้นักเรียนแต่งประโยคคำแม่เกย มีด้วยกันทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 คำว่าช่วยเหลือ ข้อ 2 ว่ายน้ำ ข้อ 3 กล้วย ข้อที่ 4 ตื่นสาย คำสุดท้ายข้อที่ 5 จดหมายค่ะ เรียนนำ 5 คำนี้ไปแต่งประโยคนะคะ ฝึกหัดอีกหนึ่งหน้านะคะ ให้นักเรียนเปิดชีตเอกสารประกอบการเรียนรู้หน้าที่ 25 นะคะ ให้นักเรียนเติมคำในมาตราแม่เกยลงในใต้ภาพ นักเรียนสังเกตภาพดีๆนะคะ ภาพนี้ถ้าเป็นแม่เกย คือคำว่าอะไรนะคะ เมื่อนักเรียนเติมคำเสร็จให้นักเรียนฝึกอ่านคำนะคะ พร้อมกับตกแต่งระบายสีให้สวยงาม วันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หมวด แม่กอกาไม่มีตัวสะกด ตัวมามือดำแม่กงมีงองูสะกด แทงแรงปลิงงงแม่กมมีมอมาสะกด ลมแต้มมุมมอมงมสนามคำราม แม่เกยมียอยักษ์สะกด โปรยปุยเฉยลอยแม่เกามีวอแหวนสะกด กาวเปลวเปรี้ยวแมวแม่กกมีกอไก่สะกด ปักเด็กเมฆแฝกปากหอยทากมาริจาก
วันนี้เด็กๆได้เรียนเรื่องมาตราแม่เกยไปแล้วเด็กๆคงอ่าน
แม่กบมีบอใบไม้สะกด กราบบาบลาบดิบแม่คนมีนอนหนูสะกด
และเขียนคำมาตราแม่เกยได้เก่งขึ้นนะคะ ฝึกเขียนและฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ
จานบ้านหินคลานแม่กดมีดอเด็กสะกด
มันทบทวนบทเรียนจากเอกสารประกอบการเรียนรู้ของคุณครู
แปดก๊าซตรวจขวดจรวดตำรวจผู้หม
หรืออ่านจากหนังสืออ่านภาษาพาทีก็ได้นะคะ
วด
สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ